그 옛날에 어릴 때 하던 거 말이에요?
มูลค่าการลงทุนในตลาดคอนเทนต์เกาหลีใต้ปีละเกือบ 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จจากภาพยนตร์และซีรีส์แดนโสมในปีที่ผ่านมา และเป็นเป้าหมายใหญ่ที่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน หรือ CEA กำลังผลักดันไทยในสมรภูมิคอนเทนต์ โดยอาศัยการวางรากฐานตั้งแต่ต้นน้ำอย่าง Content Lab ที่ทำการศึกษาผู้ชมและปรับคอนเทนต์ไทยให้โดนใจต่างประเทศมากขึ้น หากอีกขาที่สำคัญและทำได้ทันที คือรายได้กว่า 4,000 ล้านบาทจากกองถ่ายต่างประเทศในปีที่ผ่านมา ซึ่งมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นในปี 2022 ทำให้ข้อเสนอระยะสั้นของ CEA และกรมการท่องเที่ยว คือการปลดล็อกกฎระเบียบต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงาน การผลักดันเรื่องมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ สร้างฐานข้อมูลทีมโปรดักชันคุณภาพ ไปจนถึงมาตรการจูงใจทางภาษี จากที่คืนเงิน 15-20% ตามเงื่อนไข เป็นสูงสุด 30% เพื่อดึงดูดกองถ่ายกระเป๋าหนักที่สนใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทย หากมีการเพิ่มมาตรการจูงใจทางภาษีหรือว่า Incentive เพิ่มขึ้นครับ แน่นอนว่าจะดึงดูดกองถ่ายต่างประเทศ ให้เข้ามาถ่ายทำในไทยได้มากขึ้นครับ โดยเฉพาะกองถ่ายที่ต้องการลงทุนมากกว่า 375 ล้านบาท ที่ผมบอกว่า 375 ล้านบาทนี่มีที่มาที่ไปนะครับ เพราะว่าเดิมทีไทยมีเงื่อนไขก็คือจะคืนเงินสูงสุดอยู่ที่ 20% แต่มีเงื่อนไขกำหนดว่าจะต้องไม่เกิน 75 ล้านบาทครับ นั่นหมายความว่ากองถ่ายที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการคืนเงิน 75 ล้านบาท จะเป็นกองถ่ายที่เข้ามาลงทุนในไทยอยู่ที่ 375 ล้านบาทครับ นี่ก็เลยทำให้กองถ่ายที่ต้องการลงทุนในจำนวนเงินที่มากกว่านี้ อาจตัดสินใจเลือกปฏิเสธที่จะเข้ามาถ่ายทำในไทย แต่หากมีการยกเลิกเพดานการคืนเงินสูงสุด พร้อมกับการให้เพิ่มมาตรการครับจูงใจทางภาษีมากขึ้น นี่แน่นอนว่าจะทำให้ดึงดูดกองถ่ายต่างประเทศที่เข้ามาใช้จ่ายเงินจำนวนมหาศาลในไทยได้เพิ่มมากขึ้นครับ
Come have a drink with me and the guys.
Go and do me a favor. Take my little brother Teddy with you.
That is a great idea. Bring the kid. All right, one drink.
กองถ่ายต่างประเทศนะครับเขาจะเอา อัตราคืนเงินเนี่ยเข้าไปคำนวณต้นทุนการถ่ายทำด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเขา ตั้งแต่ต้นเลยเขารู้เลยว่าต้นทุนการถ่ายทำเขาเท่าไหร่ถ้ามันได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็มาเลย ซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่าแม้เงินก้อนนี้เขาเอาเข้ามาก่อนมาจ่ายให้เราก่อน และมีการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
แม้ไทยพยายามชูจุดขายเมืองแห่งการถ่ายทำโลก หากดูเหมือนว่ายังมีจุดที่ต้องเร่งอุดรอยรั่ว นั่นคือการเพิ่มสตูดิโอถ่ายทำที่สามารถรองรับมาตรฐานฮอลลีวูด ซึ่ง CEA มองว่าสามารถทำได้ด้วยการร่วมมือกับค่ายหนังหรือแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง
เมื่อเราดึงค่ายหนังหรือเราดึงสตูดิโอต่างประเทศเข้ามาเนี่ยครับมูลค่าเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่า 20,000 ล้านบาทครับอันนี้มันเป็นทางตรงนะครับแต่จริงๆผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยอย่างที่เราทราบกันคืออย่างน้อย2เท่าสมมุติว่าเรามี 20,000 ล้านบาทผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างน้อยเนี่ย2เท่าคือ 40,000 ล้านบาท
อีกประเด็นสำคัญที่กำลังมีการหารือเพื่อดึงดูดกองถ่ายต่างประเทศ คือการยกเลิกการเก็บภาษีนักแสดงต่างชาติ ซึ่งนี่เคยเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้นักแสดงดังบางส่วนเลือกปฏิเสธการถ่ายทำในไทย
Attractive prices.
กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน
Chiang Mai Monastery.